เรา ก็กราบสวัสดีครับอยู่ในช่อง Auto ที วี Gamer นะครับ วันนี้เราก็จะมาล่าคนเมาปาระเบิดนั่นเองนะครับ หรือกันหรืออีกนามหนึ่งเขาว่า อีเขาเรียกกันว่าชื่อว่านิกโซเยอร์นั่นเองครับที่มันเป็นคนมาปาระเบิดเนี่ย ที่ไอ้นิกโซเยอร์นี่แหละครับมันเนี่ย ไปทำการ มันเนี่ยได้ไป มันได้ไปกินเหล้ามันได้ไปกินไวน์มาแล้วมันเมาครับ มันเมาเลยแล้วมันก็ไปจะไปไล่ปาระเบิดใส่คนเนี่ยนะ วันนี้ก็ต้องมาระงับนะครับไม่ใช่มันไม่ได้ไปมันมันไม่ได้กินไวน์อย่างเดียวนะมันไปกินเหล้าด้วยนะ มันกินทั้งไวน์มันกินทั้งเหล้าเลยนะไอ้นิกเนี่ยนะ วันนี้เราก็จะไปล่ามันกันนะ มันกิน มันกินทั้ง ไวน์มันกินทั้งเหล้าโอ้โหกินอย่างเยอะ อือหือไอ้เหี้ยนิกเนี่ยมันกินอย่างเยอะเลย มันก็อยู่ตรงนี้แหละมันจะอยู่แถวๆเนี่ยครับ ตรงนี้เลยนั่นเองครับมันจะอยู่ตรงนี้เลยนั่นเองครับ ไปเลยดีกว่าครับไม่พูดพร่ำทำเพลงครับไปเลย New car spawner ก็จะเอารถอะไรไปอีกวะ เอารถคันโปรดผมไปแล้วกันนะ เอารถคันโปรดผมไปแล้วกันนะรถลูกรักนะ โอเคนะขึ้นรถเลยแล้วกัน โอเคก็มี จี พี เอส บอกทางอยู่นะ เป็น mod จี พี เอส บอกทางนะ mod จี พี เอส บอกทางแบบ Native Native Edition นะ ผมก็ไปลงมาในเกม จี ที เอ San เนี่ยแหละนะ โอ๊ย ก็อยู่ประมาณใกล้ๆบ้านใกล้ๆตรงบ้านซีเจนี่แหละนะสำหรับ ไอ้นิกเนี่ยคนมาปาระเบิดที่ชื่อว่านิกเนี่ยนะมันก็อยู่ใกล้ๆบ้านซีเจนี่แหละนะ วันนี้เลยเนี่ยซีเจก็เลยขับสปอร์ตคันนี้เนี่ย ไปสำรวจบ้านไอ้นิกกันนั่นเองโอ้โห ถึงแล้วครับถึงที่ที่ไอ้นิกมันอยู่แล้ว โอ้นี่ครับนี่มีคุยเรื่องไอ้นิกกันด้วยนะในกลุ่มนะผมไม่เปิดเผยแล้วกัน โอเค เฮ้ย ไหนวะไอ้นิก ไอ้นิก โอ้ย เฮ้ยใครวะนั่นน่ะโอ้โห ชัดเจนเลย นี่มันไอ้นิกนี่โอ้โห ชัดเจนเลยนี่ ไอ้นิก นี่มึงใช่ไหม โอ้นี่นี่มึงนี่นี่มึงใช่ไหมที่ไปปาระเบิดโอ้โห ไปสร้างความเดือดร้อนให้เลยนะไอ้นิกมึงไปสร้างความเดือดร้อนเลยนะด้วย มึงมึงมึงไปสร้างความเดือดร้อนเลยนะ ไอ้นิก มึงไปสร้างความเดือดร้อนทำไมวะเนี่ย มึงไล่ปาระเบิดเขาเลยนะ โอ้โห บ้าไปแล้ว ตบตบ นี่ นี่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  นี่โอ้โหนี่ครับนี่ นี่นี่ นี่เจอต่อยเจอหมัดเจอหมัดหมัดเมาหมัดเมา เข้าใจซีเจหมัดเมาไหมอะไร อะไรมึงเจอมึงเจอเคียวอยู่มาโทษไปหน่อย ไอคนเมาปาระเบิดไอคนเมาปาระเบิดเอ้ย มึง มึงมึงมึงไม่มีโอกาสปาระเบิดหรอกไอคนเมาปาระเบิด ไอคนเมาปาระเบิดเลยไอ้นิกอืม มึงปาระเบิดกันเยอะเลยนะไอ้นิกมึงมึงสร้างความเดือดร้อนเลยนะเนี่ย ขอเล่นกับมึงสักพักหน่อยละกัน กูขอเล่นกับมึงสักพักหน่อยไอ้นิก กูขอเล่นกับมึงสักพักหน่อยละกันมึงอย่ามึงปาระเบิด กูขอเล่นกับมึงสักพักได้เคียวยมทูตของกูหน่อยละกัน หืม แล้วก็ตามไปด้วย แล้วก็ตามไปด้วยชุบนี่ แล้วก็ตามไปด้วยควงสวิงอีกทีนึงแล้วตามไปด้วยควงสวิงอีก ตีตบตีมันตบต่อยมัน ตามไปด้วยดาบตามไปด้วยดาบ โอ้ยมันปาระเบิดปล่อยจังหวะนี่ มึงเมาขนาดนี้เลยเหรอ มึงมึงเมาขนาดนี้เหรอ มึงปาระเบิดเยอะจังเลยวะ คล้ายๆกับไอ้พวกคนงานข้างเลย นี่นี่นี่ นี่ไงนี่ไงนี่ไงล่ะนี่ นี่นี่ตายยังตายยังไอ้คนมาปาระเบิดเอ้ย เหมือนใหญ่กูต้องใช้กำลังเกี่ยวกับปืนกูโอ้โหจะตายซะละ มึงมึงมึงกากเลยนะไอ้คนมาไอ้นิกมึงกากเลยจังเลยนะ กูล่าแค่หกนาทีเองปกติกูล่าบิ๊กฟุตเป็นยี่สิบนาทีกว่าจะฆ่ามันได้ กว่าจะฆ่ามันได้กูล่าเป็นยี่สิบนาทีสัตว์นี่แม่งกูล่าไปแค่เก้านาทีเองกูล่าไปแค่หกนาทีมันก็จะตายสินะ มา พั่วไปแดกเอาพั่วไปแดกเอาพั่วไปแดก เอาควงสวิงไปแดกเอา ควงสวิงไปแดกเอาควงสวิงเอาควงสวิงเอาควงสวิงไปแดกซะ เอาควงสวิงไปแดกเอาควงสวิงเอาควงสวิงมึงไปแดก ควงสวิงมึงไปแดกมึงเอาควงสวิงไปเอาควงสวิงไปแดกนะ มึงเอา ควงสวิงไปแดกควงสวิงไปแดก เอาควงสวิงไปแดกซะ มึงเอาควงสวิงไปแดกซะ มึงจะได้รู้ไงมึงจะได้รู้ไงมึงเอาควงสวิงกู ไปแดกซะ นี่ นี่โอ้โหมึงได้คนอ่ะได้รับผลกระทบจากมึงไปเยอะเลยนะ คนงานข้างคนเมาปาระเบิด คนเมาปาระเบิดข้าง คนอ่ะได้รับผลกระทบจากมึงเยอะเลยนะ กูไม่อยากเล่นกับมึงแล้วไอ้นิก ใจหนึ่งกูก็อยากเล่นกับมึงนะ ใจหนึ่งกูก็อยากเล่นกับมึงนะ อ๋อกูรู้แล้วกูจะฆ่ามึงด้วยวิชานี่แหละ อืมโอ้ยทักมาอีกแล้ว อ้าวตายซะละไอ้คนเมาปาระเบิดวันนี้ พี่ซีเจก็ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบาย